สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ แล้วก็วันนี้อาจารย์ณรีจะมา ทำคลิปนะคะ ดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เดือนที่ สิบเอ็ด ของปีนี้แล้วนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ ตรงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ไพ่อาจจะสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ มีไพ่อะไรบ้างนะคะ มีไพ่ แฮงแมนนะคะ สี่ดาบ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะคะ พลังงานความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แฮงแมนเหมือนคุณรอคอยใครสักคนอยู่นะคะ พลังงานของสี่ดาบนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันนิ่ง นะคะ มันนิ่งมานานแล้วนะคะ กำลังคิดก็ได้นะคะว่าตกลงจะยังไงนะคะ กับความรักครั้งนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นความรักที่รอการมั่นหมาย รอการแต่งงาน รอการได้มาอยู่ด้วยกันอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีไพ่ของหนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณที่คุณรักเขามากๆก็ได้นะคะ รักมาก รักแบบรักแรกพบหรือว่ารักมานานแล้วนะคะ แล้วก็ รอความสมหวัง รอความชัดเจนอะไรบางอย่างนะคะ มีไพ่ของเก้าถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ อันนี้อาจารย์ดูพลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟนะ แต่ว่าไพ่อาจจะสลับเรื่องราวตัวตนกันได้นะคะ เก้าถ้วยนะคะ อืม เหมือนคุณอะเป็นตัวเลือกนะคะ ของเขาก็ได้นะคะ เก้าถ้วยอะนะคะ เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะ เขาอาจจะมี เอ่อ โอกาสอะไรต่างๆในชีวิตของเขาเยอะก็ได้นะคะ เช่นบางคนเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้แบบว่า มีคนเข้าหาเขาเยอะ อาจจะเป็นลักษณะของเก้าถ้วย เขาเป็นคนที่มีทางเลือกในชีวิตของเขาเยอะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังเลือกเกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้านะคะ เกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่เขาแบบตั้งใจทำมากๆก็ได้นะคะ จนอาจจะไม่สนใจความรัก จนอาจจะปล่อยให้คุณรอคอยเขามานานแล้วก็ได้นะคะ อืม พลังงานตรงนี้แต่คุณก็ยังรอนะ เพราะคุณแบบคุณรักเขามากอะนะคะ เหมือนกับพลังงานตรงเนี้ย มันเป็นไพ่ของคนที่ รักมากอะ รักแล้วแบบ รักปักใจอะนะคะ รักฝังใจอะ รักแบบไม่อาจเปลี่ยนใจได้ ยังไงก็รอ ยังไงก็ยังรักคนเนี้ย นะคะ ต่อให้ณเวลาเนี้ย คุณกับเขาห่างกันออกมานะคะ หรือว่ามันแบบ อยู่ไกลกันมากๆ แต่คุณก็ยังรักเขายังรอเขาคนเดียวนะคะ ชาวธาตุไฟ โอ้โห พลังงานขึ้นมานี่ <laughs> นะ เหมือนกับคุณมีรักแท้ให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วคุณก็รอที่จะได้สมหวังกับเขานะคะ หรือว่าถ้าเก้าถ้วยตรงเนี้ยมันมีเป็นพลังงานของคุณต่อให้คุณมีตัวเลือก ต่อให้คุณมีคนอื่นเข้ามาเนี่ย คุณก็ไม่สนใจคุณรักฝังใจกับคนคนนี้เพียงคนเดียวนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ อืม หรือว่าบางคนเนี่ยมันมีความรักความหลังที่ฝังใจอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วณเวลาเนี้ย รอเขาคนเดียวนะคะ ไม่ยอมมีคนอื่นเลย ครองสถานะโสดอยู่หรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็ยังอยู่ในสถานะของการมีคู่กันเป็นแฟนกัน แต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีทางเลือกมีอะไรบางอย่างแล้วปล่อยให้คุณรอก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขาบ้างนะคะ คนรักของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ Hermit นะคะ ไพ่ของฤาษีค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ มีความรู้ความสามารถ มีความเชี่ยวชาญมากๆ ในด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นคนดีอ่ะนะคะ เขาเป็นคนดี เป็นคนที่ ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะชอบสั่งสอนให้คำแนะนำคุณ มีพลังงานของ ราชินีถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ เขาดูเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่ดีมากๆนะคะ ถ้าดูจากตรงนี้แล้ว เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครก็อยากเข้าใกล้นะคะ เป็นคนที่แบบจิตใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นๆ มีพลังงานของอัศวินดาบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ของ อัศวินถ้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลด้วยก็ได้นะคะ เหมือนตัวเขาเองอ่ะมีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จก็ได้นะคะ หรือตอนนี้เขาตั้งหน้าตั้งตาที่จะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานในธุรกิจของเขาอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเป็นลักษณะของความรักทางไกลนะคะ อาจจะเดินทางมาหาคุณบ้างนะคะ อืม แต่เมื่อเขาอยู่กับคุณเนี่ย มันมีลักษณะของความเป็นถ้วยนะคะ เมื่อเวลาทำงานเขาตั้งใจมากๆ แต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ ชาวธาตุไฟเหมือนกับเขาอบอุ่น เขาอ่อนโยน เขาแสนดีนะคะ หรือเขามีความโรแมนติกก็ได้นะคะ คนคนนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่ามีเป็นคนที่แบบมีสองบุคลิกในคนเดียวกันก็ได้ อืม แต่เหมือนกับทุกอย่างอะนะคะที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเลือก เป็นคนที่คัดสรรมากๆนะคะ ความเป็นไพ่ของฤาษีแล้วก็ราชินีถ้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่มี มีเซนส์ค่อนข้างแรงก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความอ่อนไหว แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็เป็นคนที่แบบ รู้ทันคนอื่น เป็นคนที่ฉลาดมากๆก็ได้นะคะ อืม ขอดูเพิ่มเติมนะคะ พลังงานออกมา จะรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ ขอดูพลังงานของเขาเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ เป็นไพ่ของ แปดถ้วยนะคะ โอ้ เป็นไพ่ของ Tower นะคะ The Sun ค่ะ แล้วก็เจ็ดดาบ อืม เหมือนกับเรื่องราวความรักตรงนี้นะ จะรู้สึกว่าบางคนนะคะ สำหรับบางคนเนี่ย อาจจะเคยมีประเด็นอะไรกันมานะคะ เช่น เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้แปดถ้วยอะนะคะ แปดถ้วย Tower อยู่ดีเขา เอ่อ เดินออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ไปเพื่ออะไร ไปเพื่อ The Sun นะคะเนี่ย Tower แล้วก็แปดถ้วยอยู่ดีก็ไป ไปแบบกระทันหัน ไปแบบว่า ไม่ทันบอกลาหรือบอกลาปุ๊บปั๊บก็หายไปหรือเปล่าเนี่ย ไปเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตของเขานะคะ อืม แต่ถาม ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเนี่ย เจ็ดดาบเขาก็แอบคิดถึงคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาต้องเลือกเพื่อความก้าวหน้านะคะ หรือเลือกงาน เลือกการเดินทางไปเติบโตที่ต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะเนี่ย สิ่งที่เขาเลือกอ่ะ อืม หรือว่าคนสองคนเนี่ยอาจจะเป็นความรักที่เหมือนกับ มัน มันรักกันมาก แต่ว่า อาจจะแต่ละคนมีภารกิจมี mission อะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ มันทำให้ไม่สามารถที่จะมาอยู่ร่วมกันได้อะนะคะ อาจจะจากกันทั้งที่ยังรักหรือเปล่า นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ได้ คือต้องทำเพื่อความก้าวหน้า ต้องทำเพื่อครอบครัวกำเนิดนะคะ ต้องทำเพื่อส่วนรวม ต้องเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อความสำเร็จนะคะ ของตัวเขาเองของวงตระกูลของเขาก็ได้นะคะ The Sun ที่ขึ้นมาตรงนี้ อืม หรือเป็นความรักที่ถูกกีดกันก็ได้นะคะ เขากับคุณอาจจะมีฐานะที่มันแตกต่างกันมากๆนะคะ The Sun นะคะ อืม แต่ว่าคุณก็มีหัวใจที่รักเขามากมายนะ ชาวธาตุไฟ คุณให้ใจเขาทั้งหมดที่คุณมีเลย นะคะ แต่เขาก็ดูเหมือนมันมีเหตุผลความจำเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถทำตามเสียงหัวใจของตัวเขาเองได้ โอ้ยยังไงเนี่ย อาจารย์เครียดเลย เหมือนกับเปิดมาเรารู้สึกว่ามันเป็นการอ่านไพ่ที่ยากมากนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานจากไพ่ Oracle นะคะ อันนี้จะเป็น Soul Connection นะคะ ขอดูพลังงานความรักให้ไพ่ Oracle ช่วยบอกด้วยนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ Temptation Think carefully about the situation นะคะ ยังเป็นช่วงเวลาของการไตร่ตรอง การพิจารณาอะไรบางอย่างนะคะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ครุ่นคิดมากๆนะคะ ในการที่จะ เอ่อ กลับมาฟื้นฟูความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เดี๋ยวขอดูต่อเพิ่มเติมนะคะ Connect ว้าว แต่หลังจากที่ ผ่านการไตร่ตรองพิจารณาแล้วนะคะ ถ้าเป็นคนที่ห่างหายไปนานนะคะ Connection เขาจะติดต่อกลับมานะคะ Your connection is eternal and unbreakable ว้าวนะคะ เขาจะกลับเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันขาดหายไป มันตัดขาดออกไปจากกันนะคะ ดูสิ อืม Let go นะคะ Sometimes it's best to let go and let the universe work เอ่อ thing out with in divine โอ้โห in divine timing ด้วย เอ่อ เหมือนกับว่า ความรักตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาอะ อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เหมือนกับทำใจไว้แล้วนะคะ ว่า อาจจะไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้นะคะ อาจจะเสียเขานะคะ อาจจะไม่ใช่เสียแค่ชั่วคราว อาจจะแบบเสียตลอดไปก็ได้นะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะของทำใจไว้แล้วนะ ปล่อยให้มันเป็นไปแล้วกัน ถ้าเกิดจะเป็นคู่กันยังไงอะนะคะ ก็ขอให้ความรักตรงเนี้ยมันได้เดินหน้าต่อนะคะ มันได้กลับมาดีต่อกัน let go นะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ขึ้นอยู่กับจักรวาลนะคะ universe นะคะ ว่าจะ ให้คุณกับเขาเนี่ยได้เป็นคู่กันหรือเปล่านะคะ เหมือนชาวธาตุไฟคุณเชื่อนะคะ ในเรื่องของ divine timing นะคะ เวลาที่ใช่นะคะ ที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะดลบันดาลให้เป็นเวลาของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ โอ้ยขนลุก นะคะ พอได้ไพ่ใบนี้ น่าจะถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่เหมือนกับว่า ความรักที่อาจจะเคยหมดหวัง ความรักที่อาจจะเคยพลัดพรากจากกัน ความรักที่เหมือนกับว่า ต้องจากกันทั้งที่ยังรักกันอยู่นะคะ เนี่ยถึงเวลาของคุณแล้ว divine timing ของคุณนะคะ ที่จะได้กลับมา พัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูอีกใบได้ไหมอาจารย์รู้สึกแบบว่า <laughs> อยากดูอีกหนึ่งใบจังเลย Heart ว้าว คุณสองคนรักกันอยู่นะคะ You begin to feel your heart beat faster when you are close โอ้โห เหมือนเป็นเป็นพลังของชาวธาตุไฟที่อาจจะได้กลับมาเจอกับคนรักที่คุณรักมากนะคะ คนรักในวัยรุ่นในวัยเด็กในอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้นะคะ คนที่เคยเขย่าหัวใจของคุณมาแล้วนะคะ รักมากนะคะ เสียใจมาก ช้ำหนักมาก แต่ว่ายังไงคุณก็รักเขา นะคะ น่าจะได้กลับมา พัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงเวลาของคุณแล้วนะชาวธาตุไฟอะเดี๋ยวอาจารย์ขอดูนะคะว่าแล้วเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟก่อน ราชาเหรียญนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดได้กลับมาพบกันในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายนนี้แสดงว่าเขาเติบโตแล้วนะ เขา มีความมั่งคั่งร่ำรวย เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ อืม ยังไงต่อ เอ่อ เป็นไพ่ของเด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้า เอ่อ เป็นไพ่ของ อัศวินไม้เท้าค่ะ แล้วก็หนึ่งดาบค่ะ สี่เหรียญนะคะ อุ้ย น้องออกมาหลายใบนะคะ ใบเดียวก็จะเอาละ <laughs> มีไพ่ของแปดไม้เท้านะคะ Judgment ค่ะ อันนี้ไพ่น่าจะเป็นภาษารัสเซียนะคะ ใครรู้ภาษารัสเซียช่วยบอกด้วย เป็นไพ่ของ Chariot นะคะ สองดาบค่ะ เอ่อ เหมือนกับว่าพลังงานความรักนะคะของชาวธาตุไฟ ในช่วงเวลานี้นะคะ เดือนพฤศจิกายนเนี่ย เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมายมากๆนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณเนี่ย บางคู่อาจจะเงียบหายไปจากกันนะคะ แล้วก็ยังคิดถึงยังรักกันอยู่นะคะ อยู่ดีๆนะคะ อะไรที่คุณเหมือนกับไม่ได้คาดหวังแล้วนะคะ เหมือนกับ ท้อแล้วนะคะ ถอดใจแล้วนะคะ อารมณ์แบบนี้ อยู่ดีเขาก็กลับเข้ามานะคะ กลับเข้ามาเด็กถือถ้วยกลับเข้ามาพูดดีทำดีนะคะ กลับมาเหมือนกับมาเอาใจมา เอ่อขอโอกาสอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เนี่ยเจ็ดไม้เท้าพยายามมากๆที่จะขอโอกาสในการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนกับ การที่เขาอาจจะห่างหายจากคุณไปหรือว่าไม่ดูแลคุณไม่ไม่มาใกล้ชิดไม่มาอะไรเหมือนกับที่ผ่านมาในช่วงเวลานั้นน่ะนะคะ เขาอาจจะไปลุยงานไปลุยภารกิจไปทำอะไรบางอย่างที่เขาแบบว่าตั้งใจเอาไว้มากๆให้มันสำเร็จอะนะคะ แล้วเมื่อมันสำเร็จแล้วอะเขาตัดสินใจได้นะคะ หรือเขาให้สัญญากับคุณไว้ก็ได้นะคะหนึ่งดาบว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะ แล้วตรงเนี้ยเขาไม่ลืมสัญญาของเขานะคะสี่เหรียญนะคะคุณยังอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ หรือสัญญาอะไรที่เขา ให้ไว้กับคุณเนี่ย มันก็ยังอยู่ในใจของเขาเสมอนะคะ เพราะนั้นเขากำลังจะกลับมาเพื่อขอพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ แปดไม้เท้า อืม ขอให้ไปต่ออย่างมั่นคงนะคะ ดูสิ Divine Timing เป็นช่วงเวลาของคุณจริงๆนะคะ ที่เหมือนกับว่าอยู่ดีจักรวาลนะคะ ก็ส่งเทวดามาเป่าแตรมาบอกข่าวดีให้กับคุณแล้วนะคะ โอกาสที่ตัวคุณกับคนที่คุณรักมากมายเนี่ยกำลังได้ได้จะได้กลับมา ไปต่อกันกับความสัมพันธ์กับความรักครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนไกลๆนะคะ ต่างจังหวัดต่างชาตินะคะ เป็นไพ่ของชาริออต เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ หรือคุณจะได้เดินทางไปหาเขาแล้วก็ได้นะคะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นโดยที่คุณแบบ ยังงงๆ ยังไม่มั่นใจอยู่เลยนะคะ สองดาบว่า เออ มันเป็นไปได้ยังไงนะคะ แต่ว่าหนึ่งดาบเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเนี่ยมันเป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ตัดสินใจมาแบบเด็ดเดี่ยวมากๆ แบบ โอ้โห ลุยมากๆนะคะ ในการที่จะขอกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร มีไพ่ของว้าว สามไม้เท้าค่ะ สองเหรียญนะคะ สามดาบค่ะ สเตรนนะคะ เป็นไพ่ของ Justice ค่ะ Lovers นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ The Moon นะคะ แล้วก็มีไพ่ของแปดดาบนะคะ เหมือนกับว่า คนรักของคุณนะคะ พยายามที่จะเข้ามานะคะ กลับมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง มันไปต่อด้วยกัน มันวางอนาคตวางรากฐานความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่อะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยทำให้คุณที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำให้คุณเนี่ยสองเหรียญนะคะ เขาก็กลับมาทำให้คุณก็ได้นะคะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ หรือว่าปัญหาอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้เคยมีความขัดแย้งนะคะ เคยเข้ากันไม่ได้นะคะ หรือว่าเคยมีปัญหาของมือที่สามหรือใครที่เข้ามาพยายามวุ่นวายนะคะ ในช่วงเวลานี้สเตนเหมือนเขาเข้มแข็งแล้วนะคะ เขา ดุดันไม่เกรงใจใครแล้ว <laughs> นะคะ เหมือนเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันควรจะได้ไปต่อ ไม่ควรจะมีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางนะคะ เนี่ยพลังงาน justice นะคะ เขาอยากที่ชัดเจนกับคุณนะคะ หรืออยากที่จะได้มั่นหมายแต่งงานกับคุณก็ได้ เพราะว่า lovers นะคะ เขารักคุณมากนะคะ เพราะนั้นเหมือนกับปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาเคยอาจจะทำผิดพลาดไปนะคะ โดยที่อาจจะรู้ตัวหรือว่าแบบไม่รู้ตัวก็ตาม เขาจะพยายามกลับมาเพื่อแก้ไขปัญหา แก้ไขความรู้สึกตรงนี้มาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ ไม่อยากให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจบลงด้วยความเศร้านะคะ หรือมันเป็นอะไรที่แบบ น้อยใจห่างเหินกันไปโดยที่เหมือนกับว่าไม่ได้พูดจากันไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน นะคะ อืม พลังงานถือว่าขึ้นมาดีนะ ขอดูต่อก่อนนะคะ พลังงานของ ราชินีไม้เท้านะคะ ไม้เท้าหรือกระบองเนี่ย เหมือนกระบองเลยนะคะ แล้วก็ Emperor ค่ะ ไพ่จักรพรรดินะคะ มีไพ่ของ Tower ค่ะ แล้วก็เป็น อัศวินดาบค่ะ มีไพ่ของ The Fool นะคะ อืม เหมือนกับว่า ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ แล้วมันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคที่มันใหญ่โตมากๆอะนะคะ ตอนเนี้ยเขาต่อสู้กับมันแล้ว เขาพยายามที่จะปลดล็อกปลดปล่อยตัวเองแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์ ติดอยู่ภายใต้อำนาจนะคะ ของพ่อแม่ของครอบครัวนะคะ กรอบของศาสนาวัฒนธรรมอะไรบางอย่าง ตอนเนี้ยเขายอมที่จะแตกหักเพราะหลุดออกมาจากกรอบตรงนั้นแล้วนะคะ หรือถ้าเขาติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเหมือนกับว่ามีการฟ้องหย่าหรือมีการอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้มาซึ่งอิสรภาพ เพื่อที่เขาจะได้มามีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมาพัฒนาความรักที่ดีกับคุณเหมือนกับที่เขาได้เคยสัญญาเอาไว้นะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้นะคะ อืม ขอดูบทสรุปนะคะ สำหรับความรักของชาวธาตุไฟในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ว้าว พลังงานของเขามาเลยนะคะ Hermit นะคะ เป็นเด็กถือเหรียญค่ะ มีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญ หกเหรียญค่ะ อืม บทสรุปสำหรับความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเหมือนกับตัวเขาในช่วงเวลานี้นะคะ ความเป็น Hermit เขา เขาเป็นคนที่แสนดีมากๆ หรือถ้าเกิดก่อนหน้านี้เขาเคยแบบทำตัวไม่ดีกับคุณ ตอนนี้เขากลับมาดีกับคุณมากๆนะคะ Hermit อ่ะ เหมือนเขาตื่นรู้แล้ว เขาเข้าใจชีวิตแล้วนะคะ เขาพยายามมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ หรือว่ากลับมาขอแก้ตัว กลับมาขอโอกาสนะคะ เนี่ยความเป็นหกเหรียญน่ะนะคะ ถามว่าเขารู้ได้ไหมว่าคุณน่ะ เก้าเหรียญน่ะ คุณอยู่ได้นะคะ แต่เขารู้สึกว่า คุณอยู่ได้แต่คุณไม่ได้มีความสุขเท่ากับคุณอยู่กับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขากลับมาขอโอกาสนะคะ ให้เขาได้กลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม ค่ะ นะ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ มีไพ่ของเดวิลค่ะ ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ราชินีถ้วยค่ะ มาเป็นถ้วยหวานมากนะรอบนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่า ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างนะ จะรู้สึกว่าคนที่อาจจะขัดขวางความรักของคุณกับเขาในช่วงเวลาเนี้ยไม่น่าจะสามารถขัดขวางได้แล้วนะคะเนี่ย Wheel of Fortune นะคะ ในที่สุดจักรวาลนะคะ ก็ส่งปาฏิหาริย์ดีๆให้เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ เป็น Divine Timing ของคุณนะ จะว่า Wheel of Fortune ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ confirm นะคะว่า ต่อให้แบบคุณสองคนเนี่ยอาจจะแบบอยู่ไกลกันขนาดไหน ห่างกันไปนานแค่ไหนนะ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคู่กันอยู่ หรือว่าด้วยแรงอธิษฐานหรืออะไรบางอย่างนะคะ ทำให้เหมือนกับอุปสรรคที่มีอยู่เนี่ยมันหลุดพ้นนะ หรือว่า Devil ตรงนี้มันหลุดพ้นวิบากกรรมก็ได้นะคะเนี่ย Wheel of Fortune เข้ามาแล้วกงล้อแห่งโชคชะตาพัดพาให้คุณกับเขาได้กลับมาพบกัน กลับมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณสองคนเนี่ย เอ่อ เด็กถือถ้วยอัศวินถ้วยกับราชินีถ้วยอาจจะมีอายุที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ แต่ว่าเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้มีความสุขนะคะ เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ อืม แล้วก็ไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ จะรู้สึกว่า คุณมาเรียนรู้กันใหม่นะคะ เอาความดีเอาสิ่งดีๆเข้าหากันใหม่นะคะ ทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาอะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันต่อเหมือนกับ Wheel of Fortune เหมือนกับปาฏิหาริย์นะ มันถึงเวลาของคุณแล้วนะคะ ที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สมหวังแล้วก็ไปต่อด้วยกันได้นะคะ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของ ตัวคุณดีกว่านะคะ หรือจะเอาตัวเขาเอาตัวเขาก่อนก็ได้อ่าขอดูซิพลังงานของตัวเขานะคะ มีไพ่ของ สามดาบค่ะ แล้วก็เป็นไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ มีไพ่ของ Empress ค่ะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้านะคะ เหมือนพลังงานของเขาที่เขาจะพยายามทำให้กับคุณนะคะ ในช่วงเวลาเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือเหมือนกับว่าปัญหาอะไรก็ตามนะคะ ที่เหมือนกับว่ามันเข้ามาเป็นอุปสรรค เป็น ปัญหาที่มันแก้ไม่ตกอะนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เหมือนกับว่า เจ็ดไม้เท้าเขาพยายามมากๆนะคะ พยายามที่เหมือนกับว่า จะให้ใครก็ตามนะคะ ที่ขัดขวางความรักระหว่างคุณกับเขาอะได้เข้าใจนะคะว่าเหมือนกับตัวเขาอะยังมั่นคงกับคุณนะคะ ตัวเขายังอยากให้คุณมาเป็น Empress มาเป็น เอ่อ ราชานะคะ หรือ Emperor มาเป็นราชาหรือราชินีของเขานะคะ มานั่งอยู่บนบัลลังก์เคียงคู่กันนะคะ ในสิ่งที่เหมือนกับเขาได้สร้างมาแล้วนะคะ ความเป็นเก้าเหรียญ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยมีปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจ ตอนนี้เก้าเหรียญเขาสามารถที่จะฟื้นฟูในเรื่องของ เอ่อ เศรษฐกิจของเขา ฐานะความเป็นอยู่ของเขาได้แล้วนะคะ แล้วเขาก็พร้อมแล้วที่จะเหมือนกับดูแลคุณนะคะ หรือว่ามา อยู่เป็นคู่เคียงกันกับคุณนะคะ หรือประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วนะคะ พร้อมแล้วที่จะมามั่นหมายแต่งงานกับคุณก็ได้นะคะ อารมณ์ของเขาแบบนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณอีกนิดนึงนะคะ ชาวธาตุไฟ มีไพ่ของ ราชินีดาบค่ะ ว้าว คุณได้ Empress จริงด้วยนะคะ คนรักของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวธาตุดินมังกรผสมกันก็ได้ ราชินีเหรียญหรือเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เป็นไพ่ของไฮโรแฟนต์นะคะ อืม เหมือนกับชาวธาตุไฟนะ ด้วยความที่ เอ่อ ตัวคุณน่ะนะคะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แสนดีกับคุณมากๆนะคะ แล้วถ้าเกิดเขากลับมาคราวนี้เขาเป็นราชินีดาบเขาตั้งใจเขาชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ หรือเขาทำอะไรเพื่อคุณมามากมายนะคะ เหมือนคุณพร้อมแล้วนะคะ ที่เหมือนกับว่าจะไปต่อความรักครั้งนี้นะคะ ไพ่ของราชินีนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะเหมือนกับดูแลเขาเอาใจใส่เขานะคะ หรือบางคนเป็นลักษณะของ เอ่อ พร้อมแล้วที่จะมั่นหมายแต่งงาน พร้อมแล้วที่จะมีลูกด้วยกันวางแผนครอบครัวด้วยกันก็ได้นะคะ อืม นะ คุ้มค่าสมกับที่คุณรอคอยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ขอให้พลังงานความรักดีๆตรงนี้นะคะ เป็นของคนที่รอคอยความรักอยู่นะคะ รอคอยคนที่คุณรักอยู่นะคะ ขอให้ความรักนะคะ ดีงาม ความรักสมหวังนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ